ทุกกมาติกาวิสัชนา หนึ่ง เหตุโคชกะวิสัชนา ห้าร้อยเก้าสิบหก สัมมาทิฏฐิเป็นเหตุ องค์มรรคเจ็ดเป็นนเหตุ องค์มรรคแปดเป็นสเหตุกะ เป็นเหตุสัมปยุต สัมมาทิฏฐิเป็นเหตุสเหตุกะ องค์มรรคเจ็ดกล่าวไม่ได้ว่าเป็นเหตุสเหตุกะ เป็นสเหตุกะนะเหตุ สัมมาทิฏฐิ เป็นเหตุเหตุสัมปยุต องค์มรรคเจ็ดกล่าวไม่ได้ว่าเป็นเหตุเหตุสัมปยุต เป็นเหตุสัมปยุต องค์มรรคเจ็ด เป็นนเหตุสเหตุกะ สัมมาทิฏฐิกล่าวไม่ได้ว่าแม้เป็นนเหตุสเหตุกะ แม้เป็นนเหตุอเหตุกะ หนึ่งถึงสิบสอง จูลันตระทุกาธิวิสัชนา ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด องค์มรรคแปดเป็นสัพปัจจยะ เป็นสังคตะ เป็นอนิทัสสนะ เป็นอปปติฆะ เป็นอรูปะ เป็นโลกุตระ เป็นเกณจิวินเยยะ เป็นเกณจินะวินเยยะ เป็นโนอาสวะ เป็นอนาสวะ เป็นอาสวะวิปยุต องค์มรรคแปดกล่าวไม่ได้ว่าเป็นอาสวะสาสวะ เป็นสาสวะโนอาสวะ องค์มรรคแปดกล่าวไม่ได้ว่าเป็นอาสวะอาสวะสัมปยุต เป็นอาสวะสัมปยุตตะโนอาสวะ องค์มรรคแปดเป็นอาสวะวิปยุตตะอนาสวะ องค์มรรคแปดเป็นโนสัญโยชนะ ละถึง องค์มรรคแปดเป็นโนคันธะ ละถึง องค์มรรคแปดเป็นโนโอคะ ละถึง องค์มรรคแปดเป็นโนโยคะ ละถึง องค์มรรคแปดเป็นโนนีวรณะ ละถึง องค์มรรคแปดเป็นโนปรามาสะ ละถึง องค์มรรคแปดเป็นสารัมมณะ องค์มรรคแปดเป็นโนจิตตะ เป็นเจตสิกะ เป็นจิตตสัมปยุต เป็นจิตตสังสัฏฐะ เป็นจิตตสมุฏฐานะ เป็นจิตตสหภู เป็นจิตตานุปริวัติ เป็นจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะ เป็นจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานะสหภู เป็นจิตตสังสัฏฐสมุฏฐานานุปริวัติ เป็นพาหิระ เป็นโนอุปาทา เป็นอนุปาทินนะ องค์มรรคแปดเป็นโนอุปาทานา ละถึง องค์มรรคแปดเป็นโนกิเลสะ